ก็นำปัญหาความเดือดร้อนนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาพื้นฐานนะคะของคนกทมอย่างมากแล้วของคนทั้งประเทศนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนชุมชนนะคะ จากพี่น้องชุมชนองค์กรทอผ้าที่ ในอดีตเนี่ยเคยอยู่ตรงรัฐสภาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยย้ายไปข้างๆกับรัฐสภานะคะ ชุมชนองค์กรทอผ้าเนี่ยแต่เดิมเนี่ยนะคะก็ อยู่ตรงนี้มาเนิ่นนานนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะที่ประสบกับปัญหาในการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการในการรักษาขั้นพื้นฐานนะคะสิทธิสปสช.ก็วันนี้ค่ะพ่อแม่ถ้าสังเกตในแต่ละท่านนะคะก็จะเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยก็การขอนำปัญหานี้นะคะเข้าสู่การแก้ไขอย่างเป็นเชิงรูปธรรมนะคะแล้วก็เป็นเชิงที่สิทธิ์ส่งตัวแล้วก็สิทธิ์ในการรักษาเนี่ยจะต้องทำอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะวันนี้เรามีตัวแทนจากชุมชนองค์กรทอผ้านะคะเดี๋ยวให้มาพูดถึงปัญหาที่ ท่านได้รับผลกระทบนะคะก็เป็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุทั้งนั้นด้วยนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุเทพ พันธุ์ไพโรจน์นะครับประธานชุมชนบ้านพักองค์การทอผ้านะครับ ขอเป็นตัวแทนนะครับของพี่น้องชาวชุมชนนะครับขอยื่นเอกสารต่อคณะกรรมการ กรรมาธิการสาธารณสุขนะครับจากกรณีที่งานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับสปสช.นะครับได้ย้ายสิทธิ์รักษา ชั้นปฐมภูมิของประชาชนในชุมชนนะครับจากเดิมที่เคยได้รับสิทธิ์จากศูนย์บริการสาธารณสุข38หรือจี๊ดทองคำบำเพ็ญนะครับไปยังสถานบริการสุขภาพอื่นๆและได้ส่งตัวเพื่อรับการรักษาต่อ ไปโรงพยาบาลอื่นๆที่อยู่นอกเหนือเขตพื้นที่ดุสิตทำให้ประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุ เด็กและสตรีเดินทางไปรักษายังพื้นที่อื่นๆเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นจำนวนมาก จนทำให้ผู้ป่วย หลายรายไม่สามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุให้เกิดปัญหา การเจ็บป่วยเรื้อรัง ในการที่ข้าพเจ้าและประชาชนในชุมชนบ้านพักองค์การทอผ้า จึงใคร่ขอให้คณะกรรมการ กรรมาธิการสาธารณสุข ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาให้คำชี้แจงและพิจารณาให้ประชาชนในชุมชนที่มีสิทธิ์ ของสปสช.สามารถกลับมา รักษาชั้นปฐมภูมิจากศูนย์บริการสาธารณสุข 38 จี๊ดทองคำบำเพ็ญซึ่งตั้งอยู่ ในพื้นที่เดียวกับชุมชน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนให้สามารถเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง และลดภาระค่าใช้จ่ายจากการเดินทาง ไปเข้ารับการบริการทางด้านสาธารณสุข นอกพื้นที่ทั้งนี้ข้าพเจ้า ได้รวบรวมรายชื่อของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีดังกล่าวมาตามท้ายเอกสารนี้ด้วยขอบคุณครับ
ค่ะกันก็ยื่นรับนะคะวันนี้ก็ขอบคุณตัวแทนจากองค์กรชุมชนทอผ้าองค์การทอผ้ามากเลยนะคะที่วันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่แค่เขตดุสิตอย่างเดียวแต่ว่าเป็นทั้งกรุงเทพมหานครในเรื่องของสปสชนะคะแล้วก็สิทธิ์ในการส่งตัวด้วยจะเห็นว่าทาง
โครงการ
พ่อแม่พี่น้ององค์กรทอผ้าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าสิทธิ์ในการส่งตัวเนี่ยถูกรักษาไปอยู่ไกลนะคะจากการทำให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะสูญเสียเวลาบางคนเนี่ยหลายๆคนนะคะถูกส่งไปรักษาตัวอยู่แถวสีลมนะคะทั้งที่สิทธิ์ในการรักษาเนี่ยจริงๆอยู่ตรงใกล้ๆเนี่ยก็อยู่ตรงใกล้ๆเดินไปยังได้นะคะตรงจี๊ดแสงทองวันเพ็ญหรือว่าศูนย์สาธารณสุข38นะคะก็อยากจะฝากนะคะถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าเรื่องนี้สรุปแล้วเราจะเอาอย่างไรนะคะเรื่องสุขภาพเรื่องความเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องที่เรารอไม่ได้เช่นกันนะคะแล้วก็อยากจะให้ทางสปสช.เนี่ยมีมาตรการในการควบคุมนะคะหน่วยปฐมภูมินะคะในการออกใบส่งตัวด้วยนะคะหลายๆคนก็ไม่ทราบว่าใบส่งตัวเนี่ยเปลี่ยนนะคะทำให้การรักษาเนี่ยไม่ได้รับการต่อเนื่องนะคะแล้วก็เราจะมีแนวทางในการยกระดับระบบการรักษาสิทธิ์นะคะตามสปสช.เพื่อที่จะช่วยนะคะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายกับผู้กลุ่มเปราะบางอย่างไรบ้างนะคะให้เหมาะสมด้วยนะคะ อาจจะมีนะคะอันนี้อาจจะมีเทคโนโลยีหรือไม่นะคะในการที่จะรับใบส่งตัวหรือว่าการประสานนะคะไม่ให้กลุ่มเปราะบางหรือว่าผู้ที่จะต้องเดินทางในระยะไกลเนี่ยหรือว่ากลุ่มทำงานเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาได้นะคะแล้วก็ระบบการจัดสรรนะคะพยาบาลสปสช.ในกทมเนี่ยดิฉันก็หวังว่าจะต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วก็เป็นรูปธรรมด้วยค่ะ ทางพี่น้องสื่อมวลชน มีคำถามใดๆไหมคะแต่ถ้าไม่มีคำถามก็ขอฝากเรื่องนี้เป็นประเด็นในวาระการติดตามในเรื่องของสิทธิสุขภาพของเราทุกคนด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวรับไว้นะคะ